Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip.
ค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ จากต้นคลิปเราก็จะเห็นแล้วนะคะ แกงไตปลากะทินะคะ แต่เป็นกะทินะคะของทางใต้นะคะ ซึ่งวันนี้นุกจะเตรียมของไม่ยากเลยนะคะหนึ่งนะคะปลาโอนะคะนึ่งนะคะ เราซื้อได้ที่ตลาดนัดต่างๆนะคะ ตัวประมาณ ยี่สิบบาทสองนะคะ เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงใต้โดยที่เราใส่กะปิไว้แล้วนะคะ เครื่องแกงใต้เนี่ยส่วนประกอบสำคัญเนี่ย จะมีขมิ้นที่หลักๆนะคะ แล้วก็พริกไทยจะหนักพริกไทยเพราะว่าทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะคะ และก็ไตปลา และอันนี้ก็คือกะทินะคะ ซึ่งทีนี้เราก็จะใช้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์และมะเขือเทศด้วยนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะต้องต้มไตปลาก่อนให้เดือดนะคะ เพื่อที่จะมันจะได้ไม่คาว เราใช้ไตปลาทั้งหมด อ่าเราใช้ไตปลาทูนะคะ ก็ครั้งหนึ่งนุกจะใช้ไตปลาประมาณครึ่ง ครึ่ง ครึ่งกระปุกนะ กระปุกละประมาณสิบบาท ใส่น้ำนะคะ ต้มไตปลาก่อนนะ อุ้ย ต้มไตปลาให้สุกนะคะ แล้วก็ เอาน้ำมันนะคะ กรองเศษพวกนี้ออกนะคะ ที่เป็นไตปลาออกทั้งหมด แล้วก็ถึงใส่กะทินะ ที่เป็นเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำตั้งไฟกันนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะต้มไตปลาให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามันดองมันเดือดนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันนะคะ แล้วก็เรากรองน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะในส่วนนี้นะคะ แต่เราจะเว้นหางกะทิไอหัวกะทิไว้นิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้ลูกใช้เลือกของยี่ห้ออะไรเนี่ยอัมพวานะ เพราะมันลดราคาในเซเว่น ไม่ได้มีส่วนได้เสียนะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะให้รีวิวเอาค่ะ นะคะ แล้วเรารอมันกะทิทุกคนนะคะ คนค่อยๆคนนะคะ นะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะใช้เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้มันจะเผ็ดมากเครื่องแกงใต้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดนะคะ ลดเครื่องแกงลงสักนิดนึงนะคะ มันจะอร่อยมาก แล้วเราก็คนเครื่องแกงนี้นะคะ ให้มันละลาย ให้เครื่องแกงละลายนะ นะคะ คนให้หมด หรี่ไฟลงนิดนึงตอนนี้นะคะ คนเครื่องแกงให้หมดนะคะ เอาละเริ่มหมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะที่รักทั้งหลายแหล่ นะคะทีนี้พอเครื่องแกงหมดแล้วนะคะเราก็จะใส่ ให้มันเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ ปลานะคะที่เตรียมไว้ ทั้งหมดนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เด็ดกว่านั้นนะคะเราก็จะใส่ สุดท้ายนะคะเราก็จะใส่ รอรอมันเดือดนิดนึงนะคะ ผักนะคะที่เราเตรียมไว้แล้วก็ตุ๋นไว้นะตุ๋นให้มันเข้าเนื้อให้ผักพวกนี้มันสลดแต่ไม่ควรที่จะเอาออกเลยนะเพราะไม่งั้นมันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อนะคะและเราก็จะปรุงรสตัดหวาน ตัดนะคะตัดด้วยน้ำตาลปี๊บนะแต่เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสกันค่ะ จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะหนึ่งหยิบมือซึ่งส่วนส่วนมากนะคะเราต้องเพราะว่าเนื่องจากไตปลาก็เค็มอยู่แล้วนะคะเราจำเป็นต้องปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปด้วยนะคะแกงไตปลากะทิแกงกะทิไตปลานะคะ ซึ่งจะน่าทานมากซึ่งวันนี้นุกจะทานกับขนมจีนนะคะก็แล้วก็ผักนะคะผักเคียงต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปก่อนนะคะถ้าชอบสูตรนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ค่ะแต่ถ้าต้องการแชร์สูตรนี้ให้เพื่อนๆกดแชร์ได้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ